ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาไอเดียของการออกแบบ ระบบเตือนน้ำล้น หรือระบบเตือนน้ำหมดแท้งมาฝากนะครับ คุณสามารถประยุกต์ใช้กับจุดไหนก็ได้นะครับ ใช้กับแท้งน้ำก็ได้ เอาไว้ด้านบนก็ได้ เซ็นเซอร์น้ำหมดด้านล่างก็ได้นะครับ โดยใช้สวิตช์แบบ ดี ไอ วาย ตัวนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆ จริงๆมีทั้งสองยี่ห้อนะครับ ก็คือมี Sonoff DIY แบบนี้ที่ผมรีวิวไว้ในช่อง YouTube นะครับ วิธีการตั้งค่าและเชื่อมต่อรีวิวไว้แล้วทั้งสองยี่ห้อ จริงๆ ลักษณะการทำงานแล้วก็พอร์ตของเขาช่องต่อเหมือนกันเป๊ะนะครับ คุณสามารถเอาวิธีนี้ไป apply ได้ทั้งคู่นะ ผมมี Sonoff อยู่ยังไม่ได้ต่อใช้งานก็เลยเอามารีวิวเพื่อนำเสนอไอเดียนะครับ สังเกตดูตอนนี้เสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ ไฟทำงานอยู่ ไฟตรงนี้ก็จะเป็น N in N in แล้วก็ L in L out จริงๆ N นี่มันพ่วงกันนะครับ N สามารถใช้ด้วยกันได้ จริงๆก็จะเป็นสายคู่เล็กด้านในก็คือเป็น N in L in นะครับ ส่วน L out กับ N ด้านนอกซ้ายสุดก็คือเป็น N out นะครับ มองประมาณนี้ ส่วนตัวสีเทาเนี่ยครับ ทางขวาก็คือ toggle switch ถ้าจับแตะกันเมื่อไหร่ ก็จะสถานะเปิดหรือปิดก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เปิดอยู่หรือปิดอยู่ สถานะจะเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่น ผมต่อออกมาเนี่ยครับ สวิตช์สีเทาคู่นี้ผมต่อออกมาแบบนี้เอง เพื่อเป็นสวิตช์ตัวนี้ทำหน้าที่แตะกัน ถ้าผมแตะกันเมื่อไหร่ สถานะจะเปลี่ยนนะครับ ไฟก็จะติด ตัวนี้เป็น L out นะครับ ออกมาตรงนี้เป็นปลั๊กสวิตช์เนี่ย ผมต่อออกมาเป็นสายใหญ่เนี่ย คู่นี้ลองสังเกตดูดีๆ ประมาณนี้นะครับ สังเกตก่อนนะ ไอเดียอยู่ตรงที่ว่าการประยุกต์เพื่อเตือนน้ำหมดนะครับ ผมเปลี่ยนสถานะก็คือจับแตะจับปล่อยเนี่ยครับ ตัวนี้คือจับแตะกันก็จะเป็นปิด ถ้าเกิดเปิดไม่ให้แตะกันก็จะเป็นเปิดสลับกัน ถ้าเราตั้งค่าในแอปเป็นตรงกันข้ามนะครับ เนี่ยผมจะปิดก่อนนะ แล้วถ้าผมจับแตะกันใหม่อ่ะสถานะเปลี่ยนตรงกันข้าม เท่านั้นเอง ถ้าผมไปปิดในมือถือนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้มันก็จะเป็นตรงกันข้ามนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือตัวนี้จะเป็น toggle แตะหรือปล่อยเพื่อให้สถานะเดิมเปลี่ยนนั่นเองนะครับ Tuya ก็เป็นแบบนี้นะ ผมจะเอามาประยุกต์ในส่วนของการแตะกันเนี่ยเพื่อให้เราไม่จำเป็นต้องแตะ manual เราจะให้ลูกลอยนะครับ ลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้ผมมีตัวนี้นะนี่นะครับ ลูกลอยเพื่อทำหน้าที่จุ่มน้ำนะ ถ้าเกิดว่าจุ่มน้ำสถานะหนึ่งแล้วก็พอน้ำลดสถานะอีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นการ toggle ให้สถานะเดิมของสวิตช์ตัวนี้เปลี่ยนนั่นเอง ก็เป็นการเปิดระบบ alarm ของเรา คุณจะ alarm เป็นแบบไหนก็ได้ คุณจะ alarm เป็นการเปิดไฟ หรือ alarm เตือนเป็นการใส่ออด หรือ alarm เตือนเป็นอื่นๆ แต่ว่าถ้าตั้งค่าตัวนี้นะครับ ทั้ง Sonoff ทั้ง Tuya สามารถเตือนในมือถือได้อยู่แล้ว เราแค่ตั้งชื่อเดิมอย่างของผมเนี่ย ตอนนี้ตั้งเป็นชื่อห้องนอนชั้นสองซ้ายอยู่ ก็เปลี่ยนเป็นระดับน้ำก็ได้นะครับ คุณเปลี่ยนว่าระดับน้ำ ถ้าระดับน้ำเปิดแสดงว่ามันคือการเตือนก็ใส่ไฟสีแดงเข้าไป นะครับ ถ้าเกิดน้ำลดเมื่อไหร่ก็ไฟสีแดงติด ระบบในมือถือก็เตือนบอกว่าระดับน้ำเตือนขึ้นมานะ ระบบน้ำออนอย่างเงี้ยครับ ก็แสดงว่าไฟแดงแล้วก็ มีเสียงเตือนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ จากเดิมที่ตรงนี้เคยเป็นสวิตช์นะครับ เราจะเปลี่ยนสวิตช์ที่กดด้วยมือเป็นลูกลอยไฟฟ้านะครับ พันเทปนิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยผมทำเพื่อทดสอบเฉยๆนะ ขอพันแบบง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แตะกันเท่านั้น โอเค พร้อมแล้วครับ เราจะมาทดสอบ การใช้ลูกลอยไฟฟ้านะครับ เราเสียบปลั๊ก แล้วก็นี่เป็นระดับน้ำ สมมุติว่าเป็นน้ำในแท้งน้ำนะครับ ตอนนี้ สวิตช์ off อยู่นะ อ่า on แล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะ ตรงนี้เล็กๆนะครับ โอเค ง่ายสุดคือเราลองทดสอบครับ โอเคเนี่ย พอเราเลื่อนลูกลอยไฟเปิด ปิด เปิด ปิด ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ การทำงานของลูกลอยก็คือตัดต่อไฟนั่นเอง ลองสังเกตดู ผมจะเปิดตรงนี้ให้ดูเนี่ยนะครับ เราเลื่อนลูกลอยมา อ่า นี่นะ เปิด เห็นไหมครับ เปิดแล้วนะ เราสามารถตั้งให้เตือนในนี้ก็ได้นะครับ ให้สวิตช์ตัวนี้แจ้งเตือนขึ้นมานิดนึง กรณีที่สถานะเปลี่ยนนะครับ เนี่ย กดแจ้งเตือนนะ ปึ๊บ โอเค เราเปิดไฟ อ่า นะครับ ห้องนอนชั้นสองซ้ายออน อ่า ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราตั้งชื่อเป็นระดับแท้งน้ำลด อย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผม โอเค เข้าใจ ปึ๊บ อ่า มาต่อนะครับ ถ้าเกิดว่า เราตั้งเป็น กรณีที่ระดับน้ำบนนะ โอเค ถ้าเกิดระดับน้ำล้น สมมุติว่าน้ำล้นก็คือน้ำสูงเกินตัวลูกลอยลูกนี้นะครับ อ่า ถ้าเราใส่ชื่อเป็นน้ำล้น ก็จะขึ้นมาบอกว่าน้ำล้นตรงนี้ แล้วก็ไฟก็ติดนะครับ กรณีตรงกันข้ามนะครับ ในกรณีที่เราจะตั้งเป็นเซ็นเซอร์น้ำหมดนะครับ ถ้ากรณีที่น้ำเต็มอยู่ เราจะต้องตั้งค่าตัวนี้ให้เป็นตรงกันข้ามก็คือเป็นปิดอยู่ ฉะนั้นเวลาที่น้ำลดก็จะเปรียบเสมือนน้ำลดลง ผมจะลองยกขึ้นให้น้ำลดลงดูนะครับ สมมุติว่าน้ำลดนะ น้ำลดตัวนี้ก็ยกขึ้นมา อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นเปิดบอกว่า น้ำลดแล้วนะ มีการแจ้งเตือนผ่านมือถือ เหมือนน้ำหมดแท้งนะครับ อ่า โอเคนะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราเติมน้ำเข้ามาในแท้งเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ปิดไปแล้วน้ำเต็มแท้ง น้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดคุณต้องการจะเอาไว้เตือนกรณีที่เวลาน้ำล้นแล้วไฟติดนะครับ คุณจะต้องตั้งค่าให้กรณีน้ำท่วมแบบนี้เป็นเปิด ถ้าเกิดว่า น้ำลดอยู่แบบนี้ แสดงว่าลูกลอยจะต้องอยู่เหนือน้ำ เพราะน้ำยังไม่ล้นนะครับ คุณต้องวางไว้แบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำล้นขึ้นมาละ น้ำท่วมลูกลอยแล้วนะครับ ผมก็จะจุ่มน้ำท่วมลูกลอยละ โอเค ไฟติดแบบนี้ เตือนทางมือถือแบบนี้ แสดงว่าน้ำล้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ คุณลองเอาไปไล่ลำดับแล้วก็ประยุกต์ใช้ดูนะครับ สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ง่ายๆ คุณแค่ซื้อตัว Sonoff DIY หรือจะเป็น Tuya DIY แล้วมาต่อพร้อมลูกลอยแบบนี้นะครับ ซึ่งลูกลอยตัวนี้จุ่มน้ำได้ เพราะว่าไฟที่ออกมาจากสวิตช์คู่สีเทาเนี่ยนะครับ ไฟประมาณ หก โวลต์ถึง แปด โวลต์เท่านั้นเองนะครับ ไม่อันตรายนะ เป็นที่นิยมกัน แต่ว่าผมยังไม่เห็นใครประยุกต์ใช้สำหรับเตือนน้ำล้นหรือน้ำหมดแบบนี้ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย มาสั้นๆ ง่ายๆ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ